ก็มาดิ รัวรัวหมัดรัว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 กระบองรัวกระบอง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย กระโดดมาหลบ เป่งเออ จ้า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 เย่ ไอ้เวน ต่อ <laughs> มาต่อเลย บอกว่าอย่าเข้าไปถ้าเข้าไปจะกลับออกมาไม่ได้ทำไมประตูจะปิดหรือไงหรือยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้หลิงสู้จือก็คือไอ้กลวกนี้นี่เอง เฮ้ย จะเบิ่งดิ ไม่ทันได้เตรียมใจ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยคำรามทำไมอะ คำรามไหมอะ บวกเออ เฮ้ยมันตีไม่โดนเลยวะ เอ้ย เอ้ยเราอยู่ฝ่ายเดียวเลยดื่มน้ำโชว์ไปทีนึง เอ้ย เอ้ย พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง เออ เออได้ไปทีหนึ่งเออกัดกัดกัดจะกัดจะกัด เชื่อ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 เป่ง จ้า เฮ้ย เออ แปลงร่าง หลบหลบ หลบหลีกสักซึมหลบหลีกสักซึม อ้อ จ้า เฮ้ยไปไหนอะไปไหนอะ เฮ้ยลงมาแล้วเว้ย เอ้ย โอ้ยหลบไม่ทัน โดนไปก่อน หลบ หลบ เอ้ย หลบทัน มาตีหน่อยดิตีสักทีเถอะ เออเออเล่เล่เล่ เย้ย มันมั่วมันเข้าไปตีไม่ได้เลยมันเร็วจัด กูว่ากูไม่ค่อยเหมาะกับเกมอย่างนี้ว่ะ <laughs> ปีศาจ หมาปื่อ หรือว่าต้องเสียตังค์สักนิดสักหน่อยแล้ววะ เสียตังค์หน่อย ลองดู เกมเข้าใจแล้วที่จันบอกว่าเข้าไปแล้วกลับออกมาไม่ได้เออไม่ได้จริงแล้วก็กูตายด้วยกูตายโชว์ กินยา มา หลบ หลบ เป่ง โอ้ได้ทีเดียวเอง ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ หลบ ควงกระบองได้ไหมควงกระบองป่ะไม่ได้ หลบ นี่ไง เฮ้ยหลบ แปลงร่างกลับพอดีเนาะ ไอ้ แล้วไม่โดนวะ มันต้องตีตรงไหนเนี่ย โอ้ยหลบหลบ เดี๋ยวขอเก็บสตามิน่าไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยหลบ เอ้ย ไปไหน ไปไหนไปไหนลงมานะ ลงมา ลงมา หลบโว้ย ทุบไปทีหนึ่งก่อนหลบ หลบได้อีกแล้วหลบได้อีกแล้วไปไหนของเขาวะนะ เออหลบไม่ทัน กินก่อนกินก่อนกินก่อน ตีปากตีปาก ตีปากหมาสักทีดิ มาหลบ หลบอีกแล้วหลบอีกแล้ว สักทีเออเออแลกกัน ไม่ได้การแล้ว เอ้ยมันเลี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 ยเลียเลียเลีย โดดถีบไปทีนึง โอ้ย โอ้ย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 พอแล้วมั้งเออ โอ้ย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 รีบลุกดิรอเหี้ยอะไร ดื่มน้ำชา เอ้ย โอ้ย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  ก็กดหลบแล้วนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออ เออมาดิ มาดิ ดื่มน้ำซ้ายที่เอ้ยหลบ เอ้ยหลบ ทุบหัวเอาล้มไหม อ่า อ่าอ่าอ่า กิ้งหลบเลยกูกิ้งหลบก่อนเลยจะตายแล้วจะตายทั้งคู่แล้ว มาดิ หลบ หลบ ไม่ทัน หลบ หลบไอ้ กัดโดนอีก อ้าว สักเท่าไหร่แล้วไม่ได้อะไรเลยเหรอ
You
อ๋อนี่ไงแกนจิต ไมคอ
Now that you might as well take a good look around.
เฮ้ย ได้หมวกอากาศมาป่าสีเทา ฮ่าฮ่า อุ้ยเพิ่มด้วยสวมเลย มาป่ามาป่า
A great pill the Black Wind Guai had gifted the wolf
ยาอันยิ่งใหญ่อะไรวะการหา เจอมันเป็นรางวัลที่สมควรในการต่อสู้ครั้ง
would be a deserving reward for that fight.
นี้ ต้องหายาเหรอ ว่าของไม่ครบเซต กระบองไม่เรืองแสงแล้ว วันนี้หรือเปล่ายาที่เอ็งว่าล่ะ อาจารย์ ปิ้งปอง ทองขนาดจิ๋ว ฟ้า ว่าเราก็ไปอันนี้ได้ใช่ไหมไปเติมน้ำเปล่าเอ้ยเติมอันนี้ได้มั้ย เดี๋ยวหาของก่อนหาของก่อน หาของก่อนแป๊บ ไม่มีไม่มี ไหนอะยาอะไรที่ จานแกว่าวะ จานแกเลอะเลือนหมดแล้วมั้งกูว่า เอาไปเติมอันนี้ดูก่อนดิ ดึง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  ดึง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 เอ้ยอันนี้เก็บได้อีกทีหนึ่ง ฟับ ตีตีตี ตีตีหมดเลยได้ป่ะตีหมดเลยได้ป่ะตีหมดเลยได้ป่ะ ไปเก็บตังค์ก่อนไปเดี๋ยว จ่อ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  คอมโบ ก็สงสัยถ้าแบบว่ากดแค่เนี้ย โฟกัส ปั๊ม สกาละ พัก ซึม ซึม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  ที่หาแล้วข้างหลังนู้นมันเป็นแค่กล่องไม่มีอะไร นี่เดินไปตรงนี้ใหม่ ไปนี้ต่อ ไปอะไรอ่ะเอ้ยมืดไปหมดเลยอ่ะ บูชา อันนี้เอาอีกอันหนึ่ง ไว้นี่หรอ เปิด กิ้งเกิงยาบัวหยกสวรรค์ Celestial Jade Lotus Pill ยาอัศจรรย์ที่ผลิตโดยเทพเจ้าแห่งความแกร่งในแดนใต้สุดของแผ่นดินโดยจะทำให้เพิ่ม พลังชีวิตสูงสุด อย่างมหาศาล อ๋อเพิ่มเลือด อันซ้ายล่าง เลือดเพิ่มมาแล้วล่ะไอ้น้อง อันนี้จุดได้ไหมอันนี้จุดไม่ได้ เพราะว่ามันสวยจริงนะน่ะ ไม่หยอก ไม่ได้ล้อเล่น ถ้าสวยจัดเลยว่ะ เออ สกรีนช็อต ปึ๊บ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  ไม่มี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  อ๋อปะโถอันนี้มันมีอันหนึ่งนี่หว่า จุดธูปอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็ได้ อี ถอนงอกออกมา มีเกาะให้สร้างอีกไหม ไอ้สร้างหมดแล้ว เอ้ยไม่ใช่ อ๋อมีอันนึงนี่หว่าอันนี้แค่ปัดป้อง ถ้าเลือกอันนี้อันนี้ใช้ชาร์จขณะวิ่ง อันนี้เป็นแพรรี่ ต้องกดอะไรวะ ไปยังตั้งเสา นี่อันนี้วะ ต้องกดอะไรเหรอ ป้องกันอย่างเงี้ยเหรอ ชิงชิงหรือว่าพอเขาฟันมาแล้วก็ติ้งติ้งอ๋อ เหรอ ใช่เปล่าวะ อ๋ออันนี้ชาร์จ จืดจืดจืดอ๋อแล้วก็ได้มาเป้งหนึ่ง แล้วเราชาร์จชาร์จชาร์จแล้วเราไม่ใช้อ่ะ เราก็ต้องใช้อยู่ดี ไปต่อ เลย ขออนุญาตลองหน่อยครับ มันก็แค่กันอะ ยังไงนะ เฮ้ย parry ไม่เห็นได้เลยว่ะ เอ้ย parry ไงอะ เอ้ย กูจะ parry อยู่ไงกูจะ จะจง อ๋อหรือแบบว่าฟันไปเลย เป็นไปได้ มาดิ อ้าวตายสักก่อน เกี้ยวลงมาทางนี้เปล่าไม่ใช่ ใช่ไหม
What should I do?
ไม่ใช่
Caught in a tight spot.
ทำอะไรวะ เฮ้ย ฉันยังไม่พร้อม เอาเลยละกัน เอาก็ได้ว่ามา
Come closer and fear not.
อ้าวเข้ามาใกล้อย่ากลัวเลือดซึม
Noble blood doesn't prey on travelers like you.
สับไม่ ได้เหยื่ออย่างเจ้าหรอกอ้า วปากดีเด้อ
You don't look like a Yaoguai from these parts.
น้อย คุยเจ้าเหมือนปีศาจจากที่เลยเจ้ามาที่เพื่อขอโปรดปรานจากราชาสายลมดำ
Have you
หรือไม่
come to earn the Black Wind King's?
ขอความ โปรดปราน
Hear me.
จงฟังข้าหมีตัวนั้นเป็นเพียงเปลือกที่ว่างเปล่าไม่
That bear is but a hollow shell.
สามารถให้อะไรแก่ เจ้าได้
Don't waste your time on him.
อย่าเสียเวลากับเขา แล้วไม่มีอะไรอ่ะ ไอ้แค่นี้นะ ขอแคปหน้าจอหน่อย โอ้ยนั่งสมาธิ ไม่ได้แต้ม skill ได้แต้ม skill ปัง ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง นี่หน้าทางเข้า ตึง โอ้ย ฝนตกอย่างหนัก ปัง เสร็จแล้ว ได้ skill ได้ค่า skill โอเค ถ้าตั้งเสาเอาถ้าแตงอันนี้ไม่ได้ ไอ้ทำไงวะ ฟึบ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 แล้วก็เป้ง โจมตี ทำการโจมตีหนักระหว่างการโจมตีเบาคอมที่ใช้จุดโฟกัสทำให้อ๋อ พอมันจะฟันเราก็กดตีหนักไปโถ่เอ้ย ยิ่งกระทั่งมองโจมตีในขณะที่อยู่สูงจะใช้พลังชีวิตมากขึ้นเพื่อรักษาสมดุล ใช้พลังชีวิตเหรอ ไหนวะยังไงสิ ไหนอะ กดไม่เห็นได้เลย แล้วก็ตีในนี้ได้นะ เดี๋ยวต้องชาร์จก่อน อ๋อ ว้ายจ้า ว้าจ้า อย่างนี้นี่เอง ตรงอะ แต่ไม่น่าหมด อ๋อเป็นนี่เพื่อเป็นท่านี้ได้ โอเคเข้าใจละ อ่ะจุดไม่ได้อ่ะ เมื่อไอ้เก็บไม่เอ่ย เจ้าหมา พลี่หมา พลี่หมาไม่มีอะไรให้เก็บแล้วอ่ะ ไปดีกว่า thank you เด้อ thank you หลายๆเด้อ เดินมาแล้วไม่มีอะไร เฮ้ยลองเลยดีกว่า
Drop your weapon, and maybe I can spare your life.
<laughs> มาดิ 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 <laughs> บอง ถึงปะวะ ตึง ว้า บอง ถีบ อ๋อมีกล่อง เปิดผ้าอบเปิดกล่องเปิดหีบหีบเลยเออ เฮ้ยได้อะไรมา ได้3อัน ได้ดิ เหี้ยก็ได้ดิ นู่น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 ทางไหนต่อนะ มีทางเดียว มีทางเดียวมีทางเดียวเอ้ย นี่อะไรอะของใหม่เห็ดหัวฮู Snakehead Mushroom เฮ้ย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  ปิ้ง อ๋อมันเสียพลังชีวิตด้วยถ้าเขามาเข้ามาฟัน โอเคเข้าใจละ อ๋อ ไม่ทันได้แพรรี่มันตายซะก่อนแล้วอะเอ้ยเก็บของ กิ้งกึง ที่แวะมานี่ไม่มีอะไรตรงนี้น้ำตก ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ยมีดิ มีตังไงเล่า นี่เก็บเลย ตึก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 ไปต่อไปอย่างรวดเร็ว มีอะไรแล้ว โอเคตามเส้นแดงไปเอ้ยเส้นแสงดิ แหม่ดีนะที่แวะ ได้อะไรวะ โอ้ยยาเต็มหมดเลยยายืดอายุ ยาสยบเสือ คืออะไรอ่ะ ขออ่านหน่อย ยายืดอายุ ส่งพลังใช้ทางที่สูงสุดอย่างมากเป็นเวลานานอ๋อเพิ่มพลังชีเพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตีปานกลาง ลดความเสียหาย เข้าใจละ เข้าใจละ ตึ๊กตึ๊กตุ๊กตุยตุ๊กตุยตุ๊กตุยไอ้ใครอะ โอ้ยไม่ศาลเจ้าตรงนั้นด้วย พี่ผมกดศาลเจ้าก่อนได้ปะไม่ได้หรอ เป้ง ตีมาเอ้า ไม่เห็นได้เลยวะ สกาละ ถอนงอก เสพเลยเสพ ฝึกตน อัพสกิลหน่อย ทำการโจมตีเมา เมื่อมองกลับว่าศัตรูเริ่มคอมโบ ศัตรูจะเริ่มต้นคอมโบโจมตีเบาจากการเคลื่อนไหวครั้งที่3คือยังไงนะ ไม่เข้าใจ อ๋อ เสาเหล็ก ว้ายว้ายว้ายชั่วว้ายชั่วว้าวว้าวว้าว <laughs> หมุนเลย อันนี้อะไรอ่ะ เพิ่มจุดโฟกัส 1เป็น2สัญชาตญาณความหลากหลาย ต้องดูอันนี้หน่อย พื้นฐานไม่ได้อัพเลยโว้ย
Long bound by worldly cage, now free in nature's sea.
ผูกพันกับกวงโลกอะไรนะอ่านไม่ทันหรอกนะ เก็บของหน่อยเก็บของหน่อยแป๊บนึง ความของ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ ต้องขึ้นข้างบนปะอ๋อต้องขึ้นข้างบน โอ้ยภาพอย่างสวยฮามอ่ะ ไหน เฮ้ย ใครอ่ะ ติ้งตรง
Have you seen those nameless souls adrift on your path?
พระเจ้าได้วิญญาณไร้ชื่อที่ล่อง ลอยบนเส้นทางของเจ้าหรือไม่
Their wills float aloft, never to fade.
ไม่รู้ เพราะแล้วขอลอยสูงไม่เคยจางหาย
Shame, your gourd serves little purpose,
เวลาน้ำเจ้าของเจ้า แทบไม่มีประโยชน์อะไร
and mine answers solely to me.
ของข้าก็ตอบสนองเพียงแค่เจ้า
I know a way to guide the souls,
เราจะนำทางวิญญาณซ่อมแซมเส้นทางของพวกเขา
mend their paths, and set them free.
และปลดปล่อย พวกเขามาจะช่วย
It will aid you.
เจ้า โอ้ย ขโมย ขโมย ว่าทำอะไรไม่รู้
Oh, this is better.
เอ้านี่
This gourd,
ดีกว่าน้ำเต้านี้แม้จะเรียบง่ายแต่ผู้ลงทางจากความหลงไหล
though humble, may save the lost, banish their obsessions, and guide them.
และชี้นำพวก เขา ติงน้ำเต้าที่ถูกชี้แนะ วิญญาณหลงเหลือที่ถูกทำให้เราไปศาสน่ากลัวบาปลง ไม่เข้าใจ คุย
For one as destined as you, there can be no turning back.
ผู้ที่มี ชะตากรรมเช่นเจ้าจะไม่มีวันหวน กลับ
We are like tumbleweeds,
พวกเราก็เหมือนกับพืชที่ปลิว
drifting through life
ไปในชีวิตและมีชะตากรรมที่เกินเอื้อม
with a destiny.
แค่นี้ ว่าจะมีอะไร ขอดูหน่อยครับ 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 อย่า